แม่ผ่อนเสียงเพลงลง เออเออเออ ตีพ่อทำไม เออเออนั่นเห็นไหมมาเอา มาเอาไอ้ออก พี่พลอยมาตีพ่อทำไม เออเออเออ เออเออ ตีพ่อได้ยังวะ ไปตีแม่กันไปจุ๊บแม่หรือยังจุ๊บแม่หรือยังคะ จุ๊บแม่หรือยังไปจุ๊บแม่ไป จุ๊บแม่จุ๊บแม่จุ๊บแม่เด้อ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเอาตีแม่ทำไมจุ๊บก่อน
เดี๋ยว
จุ๊บก่อนจุ๊บ
ยังจะยัง
จุ๊บจุ๊บตรงเนี้ยจุ๊บ
แม่ก็จุ๊บหน่อย
จุ๊บเออโอ้โอ้โอ้ยคนนี้วันนี้
โอเค
อืม มาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนไม่ได้เจอกันกี่วันเนี่ย จุ๊บจุ๊บโอ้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  บู บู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 เอา เอา
ตีกัน
เอา
นั่น
โน
โน
โนขอโทษก่อนเลย
นี่เฮ็ดน้อง
ขอโทษเลย
พวน
ไปละ
หัวดีคัก
สวัสดีจ้าน้องบอยน้องแฝนมาถึงบ้านแล้วครับผม ถึงบ้านแล้ว นี่น้องเพชรนะครับน้องพลอยหาเรื่องแล้วก็ไปแล้ว <laughs> น้องพลอยหาเรื่องมูแล้วก็ไปละ
เต้นยังมาตีแล้วก็ไปนั่น
เออ
พวน
อ๋อมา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 เต้นแล้วลูกแล้ว มามา น้องพลอย มาตรงนี้ มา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  เออนั่งลงมานี่ นั่นละ เออเออ จุ๊บแม่จุ๊บแม่กัน จุ๊บแม่จุ๊บแม่ ตีไม่ได้ต้องจุ๊บ มาพ่อจุ๊บก่อนจุ๊บ อืม อืม มันมันมันกัดกันนะ เอ้ย
อยากหยอก
อยากหยอด ไปดูนมแม่ไหม
วาย นี่ก็เออเอีย
เจ็ดข้อแข็ง เอ้าผู้นี้คืออยู่ดีแท้นี่ ผู้นี้คืออยู่ดีแท้ นี่ น้องเพชร เพชร น้องเพชร
อุ้ย
สวัสดีครับคุณแม่คุณย่าคุณยาย ทุกทุกท่านที่ชมอยู่นะครับผมกลับมาจากสารคามแล้วก็ไปเตรียมเวทีแล้ววันพรุ่งนี้เช้านะครับก็จะติดตั้งจอ แอล อี ดี ทั้งหมดตอนนี้คือเวทีเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เปิดเสียง นะครับพรุ่งนี้ก็จะเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดแล้วก็ ภายในบริเวณบ้านตอนนี้น้องๆก็กำลังซ้อมมีโชว์ใหม่ด้วยนะครับ มีโชว์ใหม่ที่จะมาเซอร์ไพรส์ในวันปิดฤดูกาลด้วยใครที่ ไม่ได้มาโอ้ผมยังคิดอยู่นี่ พี่น้องสิมาเบิ่งหน้าเวทีหลายบ่เนาะมันมันเป็นวันธรรมดาเป็นกลางสัปดาห์ด้วยครับ เป็นกลางสัปดาห์ด้วยแล้วก็ มันเป็นปลายเดือนด้วยนะฮะ เอฟ ซี หลายคนบอกว่าโอ้เงินเดือนว่าท่านได้ออกแล้วก็ต้องได้หยุดงานหลายมือ นะครับแต่ก็อยากให้มาแต่ถ้าใครมาไม่ได้ก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้าชมได้นะครับผม ก็ production เวทีแสงสีเสียงก็จะ แปลกแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ใหญ่กว่าเก่า ก็จะเป็นแนวทางที่เราจะทำเวทีสำหรับฤดูกาลต่อไปด้วยนะครับ น้องปลายก็มาแมนครับน้องปลายก็มาน้องบีปลวีก็มาแล้วก็มีศิลปินใหม่นะครับน้องหนูนาวัดน้องหนูนาวราพรนะครับ น้องหนูนานี่ศิลปินใหม่กับมีเสียงที่ เป็นทุนมากนะครับแต่ก็บ่เคยเป็น ศิลปินอยู่สังกัดวงใดนะครับ ก็จะมาเปิดตัววันปิดฤดูกาลนะครับแล้วน้องก็จะมาลุยปีหน้า นะฮะแพรวากาฟิลก็มาเหมือนเดิมครับแพรวากาฟิลกับ มาคือเก่า นะครับ บอยแอนก็มีช่วงเมดเล่คู่เหมือนเดิมครับแต่ก็จะมีโชว์เปิดตัว นะฮะลิงก์ซื้อบัตรใช่ครับลิงก์ซื้อบัตรลิงก์นี้ครับผมกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยตอนนี้อยู่ในกลุ่มน่าจะประมาณ สี่พัน คนแล้วครับ เข้ากลุ่มเร็วอยู่ เข้ากลุ่มเร็วกว่า กว่าทุกรอบที่ ที่ผ่านมานะฮะอยู่ในกลุ่ม สี่พัน กว่าแล้วครับ โอ้ยแม่เขากลุ่มจังไหนเนาะแม่กดลิงก์ที่ปักปักหมุดครับผม มานะ พอดีแม่เพิ่นพึ่งมาแต่ระยองชลบุรีครับหืม หืม พ่อก็ตื่นแต่เช้าก็ เมื่อเช้าก็ไปสั่งงานช่างไฟนะครับที่บ้านที่บ้านพักก็เคลียร์พื้นที่ ทั้งบ้านสีเทเทปูนคอนกรีตทั้งหมดคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งหมดนะครับแต่ก็คงหลังปิดวงนู่นแหละนะครับ พอดีนัดสร้างมาแล้วทีนี้ก็ สำนักพุทธมาสำรวจผังของวัดมาสำรวจองค์ประกอบวัดนะครับก็ไปเซ็นเอกสารที่วัด ก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับรอรอแค่ใบ รอแค่ใบเป็นทางการตอนนี้ก็คือไม่มีไม่ไม่มีติดอะไรแล้วจ้า หืม ตอนนี้ก็คือไม่ได้ติดอะไรครับเราผ่านเรื่องเราผ่านขั้นตอนที่มันยากมาแล้ว นะครับที่เขามีโฉนดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประชุมตามขั้นตอนก็มีประชามตินะครับประชุมแต่ละเดือนเราก็รายงานประชุมแล้วก็มีลายเซ็นจากท่านผู้ว่า มีลายเซ็นจากท่านผู้ว่าท่าน ตอนนี้ก็คือยื่นเอกสารทั้งหมดจากจังหวัดนะครับก็เข้าในส่วนกลาง นะครับเข้าไปในส่วนกลางก็คือเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเพิ่นกสิมีการพิจารณาการประชุม กันแล้วก็เซ็น ทำใบ ตาตั้งวัดนะครับ นะครับ ผู้ใดเต้นนะ ว่านะ มันเชียว น้องเพชรคิดถึงพ่อมากโอ้ยน้องอ่อน ไปอาบน้ำ ซอบ
เขาว่าก่อนนอนอ่ะ
เอา ขึ้นไปนอนบนห้องแหม น้องพลอย พลอย พลอยมานี่ <laughs> พลอย พลอย น้องพลอย จ๋าทางนี้จ๋าแล้ว น้องพลอย พลอยจ๋า
แล้ว
<laughs> น้องพลอยจ๋า พลอยจ๋าจ๋าก่อน พลอยจ๋า จ๋าจ๋าหวานหวานในลูก พลอยจ๋า จ้าพ่อนะ
เพชรจ๋า
น้องเพชรจ๋า เพชรจ๋า ยิ้มสวยหน่อย ยิ้มสวยหน่อย ยิ้มยิ้มยิ้มสวย ยิ้มเอาหวีออกยิ้ม
เด่นน่ะ
เห็นบ่ล่ะ
อืออือขันเขียว
เห็นบ่ คุณย่าย่าอ้อยเข้ามาดูแล้วนี่เห็นไหม อ่ะยิ้มสวยหน่อยยิ้มสวยหน่อย ยิ้มสวยหน่อยกัดนี่ยังลูก
มี
ยิ้มสวยหน่อย
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลย ไหนมันเห็นน้องพลอยไหมนี่อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มสวยก่อน ยิ้มสวยก่อนยิ้มสวยใส่กล้องนี่ไหมลูกเออเออ ดังพอเลยสิหัก
นั่น
นี่นี่เอายิ้มสวย ยิ้มสวยก่อน อ๋อ น่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะเออเออเออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หืม ไปไหน บายบายไปเลยไปเลย จุ๊บแม่จุ๊บแม่ ไปละ พลอยจ๋า พลอยจ๋า คือจ๋าหังสันผู้ใดพาจ๋า พลอยจ๋า เออวางสินี่ไม่รู้พลอยจ๋า พลอยจ๋า พลอยจ๋า
จ้านั่นแหละถูกต้อง
พลอยจ๋า พลอยจ๋า เอฟ ซี แคมแมม จะได้เจอนี่ไงป้าตาลบอกว่าจะซื้อชุดเกาหลีมาฝาก ส่งมาหรือยังครับ เอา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  เอาเอาเอาเอ้ย เอ้ยอย่า no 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 <laughs> สิกาปากใส่กันแล้ว เอาเอาเอา
เอ๊ะกันเด้อลูก
เอาตีกันเลยลูกตีกันเลย
ทาแป้งไม่ได้ทาแป้งให้หน่อย
อ่าทาทาแป้งให้พี่พลอยหน่อยทาแป้งทาแป้งเอาเอาแปะใส่มือก่อน ใส่มือตัวเองก่อนนี่ใส่มือตรงนี้เออนี่แล้วก็ทา
เพชรจ๋า เพชรจ๋า จ๋าไป เออนี่จ๋านี่ไง
ป้าเมย์
จ๋า
สวัสดีครับ ย่าไหม ออกเดินทางหลายคนก็ออกเดินทางคืนนี้ใช่ไหมครับมาถึงพรุ่งนี้มาพักก่อน เห็นโรงแรมบอกว่าเต็มตั้งแต่ยี่สิบ
ถ้าถ้าให้พ่อถ้าให้พ่อนั้น
ไปให้วันปิดวงอ๋อ ขอบคุณค่ะขอบคุณชุดเกาหลี เอาแป้งสิเมื่อเอามานี่ให้พ่อเร็วเอามามาลูกมามามา โอเคพอแล้วพอแล้วมัน เปิด ไปไหนไปใส่ไปใส่ไปใส่ เปิดนะ เลียนล้มนะคะเอาแป้งเทใส่พื้นมันเป็น อย่าหยุมกันเด้อครับผม แม่ไม่ได้เหมาครับแม่มีรอบเดียวแค่วันปิดวงร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยเหมาเหมาเราเลิกทำตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วนะครับ เต็มไปพักบ้านญาติอ๋อครับผม ใครไม่มีที่พักก็ไปพักที่บ้านพักก็ได้นะครับแต่ว่าก็สิเป็นแบบพักอยู่โดม หมายถึงว่าถ้าใครมาก่อนแล้วยังเข้าที่พักไม่ได้ก็ไปปูสาดเนาะผมปูเสื่อแล้วก็มีหมอนมีอะไรให้นอนเล่นที่บ้านพักอะครับ ชอบท่าเดินแคมแมม ไหนใครชื่อแคมแมมยกมือ แคมแมมยกมือ ป๊าป๊า ยางแกงแขนสาวพ่อย บอดหอมคนนอนแน่ รอในกลุ่มแล้วครับผม อีกวันนี้ยี่สิบสี่แล้วใช่ไหมฮะยี่สิบห้ายี่สิบหกอืมอีกสองวันมีเวลาเข้ากลุ่ม แต่ก็เข้าเลยก็จะดีสุดดูทุกวันค่ะรักแฝด ร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับชมในกลุ่ม โรงแรมโอ้ยโรงแรมถ้าเป็นวันปิดวงเปิดวงเนี่ยเขาจองเต็มไว้นานแล้วครับ เต็มไว้ อันนี้ก็เต็มจริงๆเผื่อห้องสำรองไว้ เผื่อกัน กันลูกค้าแบบห้องกันห้องมีปัญหาไม่ห้าห้องแต่ก็ได้ จองเต็มเหมือนเดิมเพราะว่า มีผู้ใหญ่มาด้วยนะครับผู้ใหญ่มาพักด้วยก็เลยเต็มทุกห้องเลย เอาไปท่าให้แม่ไปไปท่าให้แม่แล้ว ท่าให้แม่จ้า ไปหวีผมให้แม่เร็วหวีผมให้แม่ผู้หนึ่งทาแป้งผู้หนึ่งหวีผมไป หวีผมให้แม่ ไปหวีผมหวีผมให้แม่เด้อ หวีผมให้ <laughs> เบิ่นหัวกวนแม่เบิ่น
ผู้ใดเฮ็ด ผู้ใดเฮ็ด
<laughs> เออหวีผมให้แม่เอาหวีผมให้แม่
คือบ่รูปแป้งนำแน่ คือบ่รูปแน่แป้ง
โอ้ยอั่นก็ ก็จะไปนั่นแหละครับเพราะว่ามีทำบุญก็เสียลูกไป ไปบ้านสารคามหมดแหละ แต่ขึ้นเวทีบ่ขึ้นเวทีนั่นเป็นอีกเรื่องนึงเพราะว่าเอาขึ้นเวทีมันก็สิมีซุ่ม ซุ่มจอบหาเลี้ยงเฮาเนาะว่าเอาลูกไปหากินเอาลูกไปหาติปหาอิหยังสิ ซึ่งจริงๆก็อยากเอาไปเห็นความน่ารักซื่อพี่น้องบ่เอามาให้ก็ได้เด้ บ่ได้อยากบ่ได้ไป บ่ได้มีจุดประสงค์แบบนั้นพี่น้องหลายคนน่ะอยากเห็นความน่ารักของลูกก็เอาไปซื่อ แล้วอันพอดีมื้อนั้นแม่นบ่ แอนไล่ว่า อ่าบ่ให้คนเข้ามาบ้าน แม่นบ่ครับหมายถึงว่าเราเราไม่สะดวกแบบว่าคือถ้าอยากเจอน้องก็ บางโอกาสเฮาก็สิประกาศไว้ว่าแบบเออเจอกันที่นั่นที่นี่แต่ว่ามาบ้านคือบ้านมัน มันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวเนาะบัดนี้อั่น ก็มีคนมาบ่ให้คนมาบ้านแต่ว่าหังเอาลูกไป ล่ำน้ำเอาไปเพิ่งเอาไปสองเทื่อครับเพิ่งเอาไปเพิ่งเอาไปสามเทื่อ บ่ได้เอาไปตลอดเด้แต่ว่าหมู่เจ้าอาจสิเห็นคลิปดูซื่อเพราะว่ามันเป็นคลิปเก่า แต่เอาไปแค่สามครั้งเอาไปก็เอาไว้หลังเวทีก็มีที่พักมีห้องพัก ลูกง่วงก็ให้ลูกนอนครับ เอาไปนำเวลาอยู่ไกลก็อยากให้เขาไปเบิ่งไปแบบ ได้ไปเหมือนกับไปเรียนรู้บรรยากาศหรือไปแบบมีความชินกับบรรยากาศแบบนั้นพอใหญ่มากเขาก็ต้องไปนำบ้านมันก็คือบ้านเนาะมันคนละเหตุผลกันเลยเด้ บ่ซั่น แม่นบ่ซั่น <laughs> คนเว้าก็เว้า ต่างๆนานาเหตุผลนี่คือบ้านบางทีเฮาแบบบ่บ่ค่อยได้อยู่เนาะ ก็ save ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ save ทั้งแฟนคลับ save ทั้งศิลปินด้วยพี่ๆแม่ๆเขาจะต้องไม่ต้องกังวลเราก็จะเจอกันใน สถานที่และเวลาโอกาสที่มันเหมาะสม ครับ ยังบ้านจังซี่ก็ มันเป็น safe zone เป็นพื้นที่ส่วนตัวบางที่ผม อยู่บ้านผมกับหมู่ผมก็ น้ำบ่อาบหน้าบ่ล้างจังซี่ค่ะย่างกันทั่วบ้านใส่เสื้อผ้าธรรมดาบ่ได้เรียบร้อยบ่ได้อิหยังบางเทื่อเฮาก็บ่อยากให้คนเห็นในมุมที่มัน ในมุมที่เฮา เป็นส่วนตัวส่วนตัวแบบนี้จังซี่แหมครับ เนี่ยบ้านเนาะแม่นบ่มันคือคัน คน เข้านอกออกในได้สบายเฮาก็ พี่น้องสิเข้าใจอยู่ดอก <laughs> คันพี่น้องใหญ่แล้วสิเข้าใจอยู่ อันเอาลูกไปเวทีก็เอาไปแค่บางงานที่สำคัญแล้วก็อยู่ที่ใกล้ๆจริงๆแล้วก็มีคนดูแลอยู่ อืม ผู้อยากเห็นก็มี เอา สาวเพชร สาวเพชร <laughs>
อาปาก
ป้าป้าแม่ป้ามาไปอาบน้ำ
ยาย
อย่าง
ยาย อันนี้ติดฟันนี่แหละบอมันมักมันมักเป็นสีเหลืองมันแต่มันกัดซุ้นเป็นสีเหลือง
อืม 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 อืม
ยายติดแขวอีกแล้วนี่
อืม แขวหักแล้วบ้านี่
ไปเดินไปหายายเลย
อืม อืม
ไปเดินไปหายายเลย
อืมนั่นเห็นเนาะ เอาออกแม่
มันเข่าสี่อันนี้ดี
เข่าแขวอีกแล้ว
เออ นี่มันก็น่ะ
อืมแขวสิบ่หลุดออกมาน้ำตีอ่าขึ้น
อ่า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  ออกแล้ว
<laughs> เอ๊เกือบได้เอาแขวออกน้ำตัวนี่
แมน
อัน
มันเป็นแมวเหรียญ
เฮาบ่ได้เอาลูกไปอัน หาติมเด้อพี่น้อง อัน คือบางคนแบบพ่อเพิ่นหูไปหน้าเวทีเนาะเพิ่นก็มักไปยืนลูกเนี่ยก็แปลกอยู่เด้น้องเพชรน้องพลอยอยากไปยืนแต่อยู่ข้างเวทีบัดนี้พอถ้าไปอยู่ข้างคุณแม่คุณยายอยู่หน้าฮ้านเพิ่นก็อยากเห็นเนาะ เพิ่นก็อยากเห็นบัดนี้อยากเห็นลูกเพิ่นก็เอื้อนไปเฮาก็อยากให้ไปเห็นบางคนเพิ่นมีน้ำใจเพิ่นก็อยากเอารางวัลให้กับ กับเกรงใจเพิ่นมันก็บ่แม่นแนวปฏิเสธก็เลยให้เป็นลูกไปเอาแต่จริงๆคือหมู่ผมบ่ได้อยากได้หม่องนี้ดอกพี่น้องบ่ได้คิดว่าสิเอาลูกไปหากินเพราะเจ้าของก็รวยพอแห้งแล้ว กินไหมล่ะส้มตำ ผมก็มีรายได้ของผมอยู่ อันค่าจ้างของผมมันก็เพียงพอที่สิเลี้ยงครอบครัวหรือที่สิแบบพอใจ อยู่น่ะนะ
จ้ากนกจ้าก่อนจ้า
ความรู้ความรวยบ่รวยนี่มัน
จ้ากนกจ้า
มันประเมินบ่ได้ดอกแต่ว่ามันอยู่กับความพอใจคือผมก็พอใจอยู่บ่ได้คิดว่าสิเอาลูกมาทำมาหากินผมพอใจในฐานะในการงานในอาชีพของผมตอนนี้แม่นผมอาจสิบ่ได้รวยหลายแต่ผมก็คิดว่าผมรวยอยู่เพราะผมพอใจแล้ว
ไอ้ล่ะจ้า กิน
ซึ่งบ่ได้บ่ได้คิด
กินจ้า
จักเม็ดเลยว่าสิเอาลูกไป เพื่อ หาผลประโยชน์ไปได้ติปไปได้รางวัลอิหยังสั่นจังซี่เพราะว่าผู้สิให้อ่ะเพิ่นบ่ได้ให้แค่หน้าเวทีดอกผู้สิให้เพิ่นก็ ให้ยายให้แม่หรือฝากแอนฝากบอยมาอยู่แล้วผู้เพิ่นที่เลี้ยงเลี้ยงซอยอ่ะครับ ผู้เพิ่นมีน้ำใจให้เพราะว่าเฮาก็เลี้ยง เอาลูกมาเลี้ยงเอาคนนี้ของใครเนี่ย ของบ้านนี่บอก
ไปเสียงว่าใจเดียว
เอาแคมแมม อย่าลืม เอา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  น้องบอย น้องมึงบ่ไหนเพิ่นเฮ็ดหน้ากวนครับ หืมหืมกวนดิ อึบอึบเออ
ทุ่ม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 
เลี้ยงซอยแมนครับขอบคุณครับ เอากินกล้วย เด็กสองคนนี้เขาชอบกินผลไม้นะครับนั่นเด้นั่นเด้ อะไรนั่นน่ะนั่นน่ะความสุขหลายเพิ่นได้กิน เฮ็ดหน้าคือยายสวยค่ะแคมแมม เต้าเขารู้ว่าพ่อแม่รักเขา ตั้งแต่เอาลูกมาอยู่น้ำนี่ขึ้นเวทีสามเทือ อันสามเทือนี่ก็ บัดนี้คนไปเห็นในคลิปมันก็เป็นคลิปเก่าเนาะแบบคลิปเก่าวนๆไปให้บางคนก็พึ่งเขามาเบิ่ง เอาว่า
หนูไปเช็ดมือก่อนลูกเพราะว่า
เอาลูกไปขึ้นเวที
ไป ไปเช็ดมือก่อนมันเหนียว
หาเงินจังซี่มันบ่แม่นเดะครับมันบ่เฮาบ่ได้คิดว่าจั่งซั้น
ไหนกระดาษอยู่ไหนไปบอกยายบีสิบีเอากระดาษให้หนูหน่อย
หมู่ผมมีช่องทางทำมาหากินอยู่
เร็ว
<laughs> มีปัญญาหาเงินอยู่
น้องเพชร
ห่างเที่ย ห่างเที่ยผมไปอ่านคอมเมนต์ผมว่าโอ้ยเนาะ
ไปเช็ดมือก่อนลูก นั่นนั่นนั่น
โอเคเดี๋ยวพอดีทางวัดเพิ่นโทรมาครับเดี๋ยวผมรับวัดก่อนอันพี่น้องสามารถกดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มได้เด้อครับผม ช่วงนี้ก็ยังทันอยู่ครับมีเวลาอีกมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่น
เพื่อนเลย